หยุดยาวแบบนี้ไปพักผ่อนเติมพลังกันดีกว่า ไปดูว่าเดินทางจากบขสใหม่โคราชจะไปที่ไหนได้บ้าง ว่าแล้วไปดูกันเลย เราก็ขับรถไปลงที่บขสใหม่กัน และแวะจอดรถที่พาข้าว ใครที่จะเดินทางไปเที่ยวด้วยรถทัวร์สามารถฝากรถกับที่พาข้าวได้นะ เขามีบริการให้วันละหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเอง แถมมีหลังคาให้ด้วย เอารถฝากเสร็จ ก็เข้าไปจองตั๋วที่บขสกัน จองไม่ยากเลยนะทุกคน เข้ามาตรงเคาน์เตอร์ แล้วก็เลือกที่เที่ยวที่จะไปได้เลย ได้ตั๋วมาแล้ว ระหว่างรอถ้าไม่รู้จะทำอะไร ก็ไปหาอะไรกินที่พาข้าวกัน Food Station ที่นี่อยากกินอะไรเขามีหมดเลยนะ ข้าวมันไก่ ข้าวหมูกรอบ หมูแดง อาหารตามสั่ง ก๋วยเตี๋ยวเป็ด ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ส้มตำ ข้าวแกง มีครบทุกความต้องการ หรือจะกิน เค เอฟ ซี ก็มีนะ เป็น เค เอฟ ซี ที่เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่เดียวในโคราช ไม่ต้องรอคิวนาน สะดวกสุดๆ ถ้ารถยังไม่มา ก็ไปถ่ายรูปกันต่อที่คาเฟ่อเมซอน มุมสวยๆเยอะเลย นั่งรอก็สบาย ถึงเวลาแล้วไปขึ้นรถกัน ได้เวลาพักผ่อนแล้ว หยุดยาวทั้งที อยากไปพักผ่อนต่างจังหวัด นั่งรถบขสใหม่ได้เลยนะ สะดวกขึ้นกว่าเดิมมาก อย่าลืมแวะพาข้าวด้วยนะ แล้วเจอกัน